ใครเคยเป็นบ้างครับ ขอพรทีไรก็ไม่ได้ผล ไม่สมหวังอย่างใครเขาสักที ความจริงแล้วเป็นอย่างนี้ ลองมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาไขปริศนาทำไมขอพรไม่ได้ผล โดยอ้างอิงจากบทความของอาจารย์นิติกฤต กิตติศรีวรนันท์ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์พลังตัวเลข พลิกชีวิตด้วยพลังตัวเลข ที่ท่านได้บอกไว้ว่า คนเราล้วนมีเจ้ากรรมนายเวรมากน้อยแล้วแต่ทำกันมา หากใครจะมีชีวิตที่รุ่งเรือง ต้องบรรเทาทุกข์เจ้ากรรมนายเวร ลดจำนวนเจ้ากรรมนายเวรลงให้ได้มากที่สุดเสียก่อน พูดถึงพุทธมนต์ปาฏิหาริย์ของบทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรที่เรียบเรียงโดยพระอาจารย์ด็อกเตอร์สิงห์ทน เป็นบทสวดมนต์ที่อาจารย์นิติกฤตแนะนำให้สวดเป็นประจำทุกวัน เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ให้เจ้ากรรมนายเวรปล่อยวาง จึงจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งการเงิน การงาน ธุรกิจ ความรัก รวมไปถึงสุขภาพด้วย อาจารย์นิติกฤตเป็นผู้เผยแพร่บทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรมาหลายปีแล้วนะครับ มีผู้สวดและเห็นผลดีมากมาย คนที่สวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวรมักมีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้น อย่างเช่นกรณีของท่านนี้ คือเป็นคนสวดมนต์บทนี้เป็นประจำ จะสวดให้ตัวเองและสวดให้สามี สวดให้ตัวเองหนึ่งจบ และสวดให้สามีเป็นจบที่สอง ระบุชื่อสามีด้วย ทำต่อเนื่องเป็นประจำ กระทั่งวันหนึ่ง ฝันถึงสามีสองคืนติด ทำให้รู้สึกไม่ดี กลัวจะเกิดเหตุไม่ดีกับคนรัก ก็จะยิ่งเน้นการสวดมนต์ให้เพิ่มมากขึ้น และใส่ชื่อสามีด้วยตลอดทุกวันทุกวัน และไม่กี่วันก็เกิดเหตุ สามีขับรถไปบนถนน แล้วโดนเสาไฟหล่นลงมาทับ แต่โชคดีที่เสาทับฝั่งคนนั่ง ก็เลยทำให้รอดหวุดหวิด เรื่องนี้ทำให้ผู้สวดรู้เลยว่า ภัยจะเกิดกับคนรัก และการสวดมนต์ก็เป็นการช่วยบรรเทาทุกข์ เป็นพุทธมนต์ปาฏิหาริย์ช่วยคนรักได้จริง การสวดมนต์เป็นการแก้ไขวิบากกรรมตัวเองให้เบาบาง เปรียบเสมือนว่า ถ้าเรามีเจ้ากรรมนายเวรเยอะ เรามีลอตเตอรี่ในมือ 30 ล้าน เจ้ากรรมนายเวรไม่มีทางให้เราได้ไปขึ้นเงิน ต่อให้เราบอกว่า เดี๋ยวเราจะเอาบุญ 30 ล้านมาแบ่งให้ท่านนะ เจ้ากรรมนายเวรที่มีเป็นจำนวนร้อยร้อยดวง เราไม่เคยลดจำนวนเจ้ากรรมนายเวร ฉะนั้นเขาไม่มีทางให้เราไปรับบุญแน่ ฉะนั้นเราไม่ต้องแปลกใจ ทำไมชีวิตไม่ดี ทำไมชีวิตไม่เฮงเท่าคนอื่นเขา เพราะเราต้องรอตามคิวใช้หนี้ชดใช้เวรกรรมก่อนค่อยไปรอรับบุญถ้าอยากให้โชคดีให้สวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวรนี้ให้เป็นประจำนะเพื่อเป็นการบรรเทาเวรกรรมทำมากได้มากทำน้อยก็ได้น้อยไม่ทำเลยก็ไม่ได้เลยบางคนถามว่าสวดวันละกี่จบถึงจะดีอันนี้ก็แล้วแต่กำลังและความเหมาะสมเปรียบเสมือนการเล่นกล้ามเล่นฟิตเนสหุ่นจะดีก็ต้องออกกำลังกายเล่นกล้ามสม่ำเสมอ เล่นทุกวันไม่พอก็ต้องเล่นให้ถูกท่าด้วยเช่นเดียวกับการสวดมนต์ก็ต้องสวดให้ถูกวิธีด้วยและต้องมีระยะเวลาในการออกกำลังกายให้มากพอเหมือนกับการสวดมนต์ก็ต้องมีระยะเวลาในการสวดให้มากพอให้พลังจิตในการสวดมนต์นั้นเพิ่มเพราะถ้าเราทำแบบไม่มีคุณภาพผลลัพธ์มันก็จะไม่มีคุณภาพความแตกต่างของคนที่สวดมนต์แล้วได้ผลกับไม่ได้ผลก็คือคนนั้นกับคนโน้นแตกต่างกันด้วยผลบุญความตั้งใจและการสละเวลาการทำมากน้อยทำมากพอไหม คนที่ทำเป็นประจำสม่ำเสมอจะพบแต่สิ่งดีๆอาจารย์นิติกฤตท่านได้กล่าวถึงผู้ที่อยากดวงดีถูกหวยขอพรแล้วสำฤทธิ์ผลไม่มีอุปสรรคเพราะปัจจุบันตัวเองดวงไม่มีโชคลาภเอาเสียเลยความจริงแล้วทุกคนสามารถโชคดีได้แต่เราต้องทำลายอุปสรรคที่มากั้นกลางให้ได้เสียก่อนนะ เคล็ดลับนั้นไม่ยากเลยจากประสบการณ์ในการแก้ปัญหาพลิกชีวิตด้วยศาสตร์พลังตัวเลขเรื่องพลังของตัวเลขเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีโชคมีโอกาสใหม่ๆมีสิ่งดีๆเข้ามาแต่บางอย่างมันก็มีสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่เหมือนกันนั่นก็คือเจ้ากรรมนายเวรนี่เป็นอุปสรรคสำคัญนะในการที่จะมาขัดโชคขัดลาภเรา เราต้องแก้ไขวิบากกรรมเรื่องเจ้ากรรมนายเวรเสียก่อนชีวิตเราถึงจะดีขึ้นถ้าเรามีเจ้ากรรมนายเวรวิบากกรรมเก่าอยู่เราไม่ได้ชดใช้ไม่ได้บรรเทาด้วยทางใดทางหนึ่งโชคลาภก็จะเข้ามาไม่ได้สิ่งดีๆก็จะเข้ามาไม่ได้นั่นเองถ้าพูดให้เห็นภาพคือเปรียบเสมือนการสวดมนต์คาถาเงินล้านเราขอพรจากเทพองค์นั้นองค์นี้ไปขอเทวดาที่มีพลังหรือไปขอไอ้ไข่ที่เขาฮิตกันนักหนาบางคนขอได้แต่บางคนขอไม่ได้ซึ่งคนที่ไม่ได้นั้นเหตุเพราะมีเจ้ากรรมนายเวรมากันเทวดาที่ตั้งใจมาให้พรก็จะโดนเจ้ากรรมนายเวรบอกว่าอย่าเข้ามาผมกับคนผู้นี้ยังชำระหนี้กรรมยังไม่จบเอาไว้หนี้กรรมตรงนี้จบเมื่อไรท่านค่อยมาให้พรคนคนนี้นี่แหละจึงเป็นที่มาของการไม่มีโชคมีแต่อุปสรรคขอพรไม่สมหวัง สำหรับวิธีการแก้เรื่องนี้ อาจารย์นิติกฤตได้ให้คำตอบจากพระอาจารย์ดร.สิงห์ทน ผู้คิดค้นบทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรซึ่งเป็นพุทธมนต์ปาฏิหาริย์พลิกชีวิตให้คนมามากมาย ช่วยแก้ไขเรื่องเจ้ากรรมนายเวรที่คอยมาขัดขวางเราอยู่ เป็นการบรรเทาทุกข์ด้วยตัวเราเอง ฉะนั้นหากอยากดวงดี โชคดี และถูกหวย แบบไม่มีอะไรกัน ต้องแก้ไขหนักให้เป็นเบา โดยการสวดมนต์บทนี้ อาจารย์นิติกฤตได้กล่าวทิ้งท้ายว่า การสวดมนต์นั้นให้สวดบาลี และต้องอ่านคำแปลด้วย และยังสามารถสวดให้ผู้อื่นได้ด้วย ช่วยผู้อื่นได้ด้วย จบแรกให้ตัวเอง จบที่สองให้ผู้อื่น หรือจะสวดหลายๆจบก็ยิ่งดี กรณีสวดมนต์ให้ผู้อื่น ต้องเปลี่ยนจากเมเป็นเตด้วยนะ เรื่องกรรมนั้นไม่ใช่จะมีแค่เราคนเดียว เรายังมีกรรมที่เป็นของตระกูล บรรพบุรุษสร้างกรรมอะไร มันจะส่งต่อเป็นกรรมพันธุ์ด้วย เพราะเลือดเนื้อของเรานั้นสืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษ ฉะนั้นถ้าจะให้ดี เราก็ควรจะสวดให้กับบรรพบุรุษด้วย จบแรกให้ตัวเอง ใส่ชื่อตัวเอง จบที่สองให้ใส่ชื่อตระกูลของเรา ก็จะแก้ไขวิบากกรรมส่วนตัว และวิบากกรรมของตระกูลด้วย นี่คือเคล็ดไม่ลับ หากใครอยากรู้ว่ามันจริงแค่ไหน จะโชคดี ถูกหวยดวงดีจริงหรือเปล่า ก็ต้องพิสูจน์อย่างจริงจัง และถูกต้องอย่างต่อเนื่อง แล้วจะรู้ผลด้วยตัวเอง ไม่รับประกันว่าแต่ละคนจะได้ผลแบบไหน หรือได้ผลเมื่อไร เพราะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย แต่ที่แน่ๆ ทำดีย่อมได้ดี และจะได้ดี ถ้ายอมรับ ชดใช้ ปล่อยวาง และแก้ปัญหา ลองใช้ตัวเลือกนี้ช่วย แล้วทุกๆอย่างที่มันยาก ก็จะกลายเป็นง่ายเอง สำหรับบทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรนั้น กระผมจะพิมพ์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ หวังว่าทุกท่านจะลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดู สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ